สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์พี่ๆและคุณผู้ชม สีสันวันใหม่มีของดีแน่นอน ดูกันไปยาวๆค่ะ แต่เริ่มต้นพาไปดูพิธีเปิดงานกีฬาสุดป่วน งานนี้คุณครูบอกเลยว่าจับปูใส่กระด้งชัดๆค่ะ
เหนื่อยเปล่า ไม่เหนื่อย
โอ้โห แค่ขบวนพิธีเปิดเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากคุณผู้ชม มากกว่านั้นคืออะไรล่ะ คือเด็กๆแต่ละคนดูสิ ด้วยความที่น้องยังเล็กกันอยู่เนาะ ก็ตามอายุตามวัย ตื่นเช้ามาแต่งหน้าแต่งตัว ไหนจะต้องมาเจอแดดร้อนๆแบบนี้อีก มันก็มีกระจองงอแงกันบ้างค่ะอ่ะ ใครอยู่ในระเบียบก็เดินไปในขบวน ใครเมื่อยก็นั่งอ่ะใครอยากร้องไห้ก็ร้องเลย งานนี้ทำเอาคุณครูเนี่ยถึงกับกุมขมับเลยนะคะนี่คือพิธีเปิดงานแข่งขันการกีฬาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แค่พิธีเปิดเนี่ยก็สนุกสนานขนาดนี้แล้ว ตอนแข่งกีฬาจะสนุกขนาดไหนไปดูกันหน่อยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วไปอ่าตามพี่ติมไปตามพี่ติมไป
สนุกสนานกันต่อพาไปที่จังหวัดสิงห์บุรีงานนี้มีของดี เขาบอกว่าเป็นเทศกาลปลาสดแล้วก็อร่อยมากๆเลยแหมไม่อยากจะพูดเองเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เชื่องานนี้เลยพานักรบบางระจันมาการันตีเลยค่ะ
ปีสองพันสามร้อยแปดเป็นเบื้องต้น เราเริ่มต้นเรียกเรียกหงสา เจ้าบังละยิปตีกรุงศรีอยุธยาจึงส่งมาเดเมียวเพื่อเกี่ยวการ มังมหานรธาเป็นแม่ทัพ มุ่งเข้าครับมุ่งไล่ไปเผาผลาญ เรื่องเข้าตีมีเศษมีใจการ
กินข้าวน้ำพริกสิจ้า ถึงได้สะได้สวยบ้านน้องใช่ร่ำใช่รวยมีแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามประ ษา คนป่าคนดง
เป็นยังไงล่ะกองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องถูกไหมคะคุณผู้ชมนี่แหละเรานักรบบางระจันก็คือชาวบ้านที่จังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองนะคะมาโชว์กินปลาสดๆให้ดูเลยเรียกน้ำย่อยยามเช้าปลุกใจและปลุกความหิวในตัวคุณไปด้วยในเวลาเดียวกันเลยค่ะต้องบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะในงานพิธีเปิดเทศกาลปลาสดของดีเมืองสิงห์นั่นเองนะคะเขามีการจัดกิจกรรมแข่งขันกินปลาเผาอืมหอมจังเลยคุณผู้ชมได้กลิ่นปลาเผาไหม <laughs> ปลาสดๆแล้วก็เอามาปิ้งเอามาเผาบนเตาแบบนี้หลังจากนั้นพอแข่งกินปั๊บเนี่ยผู้เข้าแข่งขันก็มีทั้งชาวไทยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรวมถึงชาวบ้านที่แต่งตัวเป็นนักรบบางระจันไม่ใช่แค่การแต่งตัวค่ะทีนี้เลือดนักสู้เนี่ยมันอยู่ข้างในอยู่แล้วนะจิตเลือดนักสู้เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เลยคว้ารางวัลชนะเลิศไปได้สำเร็จกินเร็วกินไวจริงๆอ่าสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวงานนี้สำหรับเทศกาลปลาสดและของดีเมืองสิงห์บุรีจะเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมไปจนถึงไปจนถึงวันที่ สอง มกราคมล็อกวันและไปเที่ยวกันได้เลยค่ะ ขยับมาดูเรื่องนี้สร้างแรงบันดาลใจหน่อยคุณผู้ชมวันนี้วันที่ สิบห้า พรุ่งนี้วันที่ สิบหก ใครอยากสมหวังเหมือนคุณป้าคนนี้บ้างคุณป้าคนนี้เขาบอกว่าเขาขอพรไม่ต้องไปถึงที่ด้านหน้าแล้วนะคะไม่ต้องไปที่หน้าองค์พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วครั้งนี้ขอพรผ่าน TikTok แล้วสมหวังด้วยยกขบวนแห่แก้บนยิ่งใหญ่แบบนี้เลยค่ะ อ้าวไม่บอกก็นึกว่าขบวนแห่ขันหมากใครหรือเปล่าโอ้ โหฮิโฮฮิวตั้งแต่เช้าไปเลยค่ะแหมก็มันชื่นมื่นอะความสุขเนาะของคนที่สมหวังดั่งว่านี่คือขบวนแห่แก้บนของคุณป้ามาลิวันนะคะที่นำไปแห่แก้บนหลวงพ่อผอมที่วัดโพธารามจังหวัดชัยนาทค่ะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเนี่ยนะคุณป้ามาลิวันบ้านแกเนี่ยอยู่ที่นนทบุรีแล้วแกก็หยิบมือถือขึ้นมาเออไปเห็นภาพของหลวงพ่อผอมพอดีค่ะก็เลยอธิษฐานในใจเลยนะขอให้สมหวังนะงวดนี้ปรากฏว่าสมหวังดังว่าได้รับโชคกว่า สองแสน บาทงวดนั้นว่าไปขอพรผ่าน ห้าจี ก็มาคุณผู้ชมพอสมหวังเสร็จปั๊บทำยังไงล่ะมันก็ต้องมาที่การแก้บนตีรถจากนนทบุรีไปเลยจ้าชัยนาทขบวนแห่มีทั้งนางรำทั้งไข่ต้มนะผลหมากลากไม้ชาวบ้านก็มายินดีด้วย ไม่ลืมสิคะงานนี้ป้ามาริวันไปแก้บนทั้งทีล้วงหน่อยไหมล้วงหน่อยล้วงไหครั้งนี้เนี่ยมอบโชคส่งโชคต่อให้กับคุณผู้ชมดูสิป้ามาริวันจะได้อะไรบ้าง นุ้ยสีเขียวเหนียวซับอ้าโอ้โหหลายเลขเลยทีเดียว ขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะคะ เอ๊หมดดีหรือยังนะยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าใกล้โค้งสุดท้ายแบบนี้จะมีของแถมของดีมาฝากที่จังหวัดชัยภูมิค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าเอ๊ะแปลกจังเลยจอมปลวกเนี้ยมันอยู่กลางร้านชำเลยและที่สำคัญหน้าตาคล้ายพระพุทธรูปด้วยนะงานนี้ชาวบ้านจะได้ของดีอะไรบ้างไปดูเลยค่ะ
แล้วตื่นขึ้นมาโอ้ยจักปวกอะไรมาอยู่หน้าบ้านเนาะเราขุดไปเทียม
ขุดไปทิม
แล้วมือหลังมาพอตาขุดไปทิมมือหลังมาคืนนี้ขึ้นน่ะคืนย่างง่ายแล้วไม่ขุดได้ที่น่ะ
ได้เลขได้เลขยัง
ได้เลขตัวเดียวพุ่นให้ตัวเดียว
ให้ตัวยัง
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
โอ้
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้